นึกได้ก็ไลฟ์สดเลย เมื่อกี้ไม่ได้นัดใครไว้นะครับ ก็อยากไลฟ์เฉยๆ จะบอกให้รู้ว่า อีกีบ แพ้ทุกสนามรบ อย่ามากดดันกูเลยอีกีบ มึงไม่มีทางชนะกูหรอก มึงแพ้ทุกสนามรบ มึงอย่าหวังว่าผมจะหยุด กูไม่หยุดนะ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น จะลุยต่อ แจ้งความต่อ แจ้งมาตรา 112 ต่อ อีหยก ถ้าสมมุติว่ามันเป็นคนคนเดียวกัน ตายอย่างเขียด คอยดู มันไม่ใช่เด็ก เด็กครับ ไม่ได้นะครับ ไปเที่ยวร้องขอ ไปเที่ยวโฆษณานะครับ เด็กดีๆ นะ เยอะแยะไป เขาไม่ทำกันหรอกนะครับ เขาไม่ทำ เขาไม่หมิ่น ไม่จับจ้วงนะ ไม่ล่วงละเมิด ก้าวร้าวนะ นะครับ แล้วก็มีไอ้ผู้ใหญ่บางตัวมันสนับสนุนอยู่เบื้องหลังไงนะครับ แล้วก็ไปสนับสนุนให้เด็กอ่ะ มันทำเลว แล้วเด็กมันก็มีสติแล้วไงนะ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่า เห็นผู้ประสานงานผมบอกว่า ถ้ามันเกิดว่าไอ้หนอนอะไรเนี่ย มันเป็นคนคนเดียวกันนะ คอยดู คดีมันสักกี่คดีนะ ผมจะจัดแม่งให้หมด จะจัดแม่งไปเรื่อยๆ แล้วผมจะไม่หยุดนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จำเอาไว้อีกีบ อีเนี่ย ผมจะจัดให้เกลี้ยง จะไม่ให้เหลือนะ คอยดู แน่จริงมันก็หมิ่นมา ผมจะเอาทุกรูปแบบอะ ไม่สนใจงั้นน่ะนะครับ นี่ตอนนี้ผมกำลังไปขึ้นศาลนะครับ ไปศาลอีกตอนนี้นะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไปทำอะไรนะครับ ที่ไหนนะครับ ปีเดือนนี้ประมาณเกือบ 10 คดีนะครับ ขึ้นศาล คดีเจ๋งๆ ทั้งนั้น คดีพวกไอ้กีบ ไอ้หนักแผ่นดินนะครับ สบส ขึ้นศาลเยอะมาก เดือนเมษายนนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกเรื่อยๆ นะครับ คดี 112 ทั้งนั้น พวกไอ้กีบ พวกไอ้หนักแผ่นดินครับ คนที่แม่งมันเล่นผมนี่ อย่าไปเล่นคนอื่น มาเอาผมนี่ คนพวกนี้นะ เล่นคนอื่น มันแน่จริงอะ มาเล่นผมเลยนะครับ อย่าไปเล่นถึงเด็ก เลวอะ จะบอกว่ายังไงดี ตับ และไม่มีทางที่ผมจะหยุดนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมจะไม่หยุด กูจะไม่ยอมแหลกแต่ว่ามึงอะพวกมันจะต้องแหลกเป็นจุนนะครับ ผมจะเอาทุกรูปแบบ นะขอไปด้วยทุกท่านนะครับ ผมไม่ได้ทักทายนะครับ ขับรถอยู่นะครับเห็น น้องนกจิ๊บจิ๊บก็มานะครับ ขึ้นนะครับผมโมโหไอ้เหี้ยมึงเล่นไปหมดเล่นไปทั่วไอ้เหี้ยมั่นใจมาเล่นผมนี่ นะ เด็กอายุ15เดี๋ยวกูจะแจ้งความมันเรื่อยๆแจ้งความมันต่อนะครับเห็นเมื่อวานนี้โพสต์ชื่อผมอยู่เดี๋ยวผมจะแจ้งมันอีกนะ นั่น นะครับ เห็นเมื่อวานนี้เห็นโพสต์ลงชื่อผมลงอะไรอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งความมันอีก เนี่ยทีนี้วันนี้ผมจะไปฟ้องมันที่ศาลเลยลงทุนฟ้องแม่งเลยนะครับ เด็ก ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญทั้งนั้น ไม่มีคำว่าปราณีนะครับผู้ประสานงานมาแล้ว พี่แตนมาแล้ว สวัสดีทุกๆคน สวัสดีครับสวัสดีกำลังไปศาล คดีที่ผมอีกเพียบใช่ ผมให้ผู้ประสานงานนะครับแจ้งคดีไอ้หนอนนอนน้อยอะไรเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นคนเดียวกันเด็กอายุ15เนี่ยมึงเตรียมไว้เถอะมึงจะได้ออกไหมชาตินี้ออกมาจากคุกอะนะครับเมื่อวานนี้โพสต์ชื่อผมทำให้คนอื่นเข้ามาด่าผมอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดมันอีกนะครับ เนี่ยกำลังไปศาลอยู่ แจ้งตำรวจบางทีช้าศาลดีกว่า นะครับ ยังจะไปขอมึงทำผิดแล้วมึงไม่ยอมรับผิดถ้ามึงไม่ยอมรับในขบวนการของศาลนะ แต่กู เกิด มาแม่ง ไอ้พวกเราเนี่ยก็เหมือนกันทำเป็นโอ้โหแต่ไม่ ผมเดินนิ่งๆมาเป็น2-3 ปีแล้ว ไอ้คนเราเนี่ยมันก็แปลกนะไอ้คนแม่งพูดดีๆนะ แม่งชอบกันจังเลย ผมไม่กลัวหรอก นะผมโดนขู่มาตั้งหลายครั้งหลายครั้งโดนยิงก็โดนมาแล้วแพ้ทุกสนามรบ คอยดูนะติดคุกกันเป็นระเนระนาดไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลไหนกี่รัฐบาล ก็จำเอาไว้ พวกหนักแผ่นดินเนี่ยไม่มีแผ่นดินจะอยู่หรอก ใครจะจับปล่อยจับปล่อยก็ช่างมันนะครับ ปล่อยมาผมก็แจ้งอีก มีคดีผมก็แจ้งอีกนะ แต่ผมไม่หยุด ไม่ว่าจะกดดันผมด้วยวิธีใดก็ช่างนะครับ ผมไม่หยุด ผมไม่มีทางหยุดนะ โอเค ตามนี้ สวัสดีครับ ทุกๆ คน